ย่างปลาหมึกนะคะ
นี่คะ นี่
นี่ร้อนๆเลยร้อน
อันนี้จะเอาไหน ร้อนๆเลย แม่ไปแบบนี้เหรอแบบนี้ นี่
หอมจัง ตรงนี้มารอด้วย หิวเหรอ
หิว ไข่มุกหิว
อยากปะ WB เด้อเธอเอ
โอ้ย้
ย แซ่บๆเลยแซ่บๆ
กำลังร้อนๆร้อนๆให้มันเป็นดำๆนะ
ไม่ค่ะ
ให้ไข่มุกกินนะคะ เรากินเลยค่ะ
กินเลย ค่อยๆนะเดี๋ยวจิ้มปากไข่มุก ตัวจ้า350นี่ ปิ้งปิ้งปิ้ง ว้าว
มาแล้วลูก เหมือนอวกาศเลยปูน เอาจิ้มมาเลย จิ้มปู ว้าว แม่
ไหน นี่
ว้าว
ทำอะไรกันเด็กๆ
หอมใช่ไหมล่ะ
เมนูอะไรจ้าวันนี้
ดูอะไร
ฮอทดอก ฮอทดอก
ปลาหมึก
ปิ้งปลาหมึกปิ้ง
ไอ้คืออะไรปลาดุกเหรอ เอ้ย
ปลาดุกที่ไหน
ฮอทดอกเหรอ
ปลาหมึกฮอทดอกปลาดุกที่ไหนล่ะ
ปลาดุกบุ๊กบุ๊ก
ปลาหมึกของเราอร่อยมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่อร่อย